มา อื้อหือ เมื่อกี้หลังจากไปเตรียมตัวมา cast part สองเสร็จกูก็มา part สามเลย โคตรจะเครียดสัส ไม่อยากออกไม่อยากออกเกมอะกลัวมันกลัวมันไม่ save ให้อะ กลัวออกแล้ว save มันหายอะแล้วเครียดชิบ อุตส่าห์เล่นมาทางไกลขนาดนี้ฮะ ก็ โอ้โหเปิดคลิปมาตั้งนานแล้วยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ Hibariza GameTV นั่นเองนะตอนนี้แล้วก็ อยู่กันในทางค่ะที่มันไปไม่ได้นั่นเองนะพร้อมกับมีดอกไม้สีสีฟ้าอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคิดว่าน่าจะเชื่อมไปกับแกรี่นั่นเองนะเออ เราฉัน เราน่าจะ อยากรู้จังว่าแกรี่ทำอะไรอยู่เหรอ โอเคฮะนี่ไง แกรี่เออ ฉันรู้สึกว่ามันจะนานไปแล้วนะ อีฟแมรี่ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า โอ้ไม่ดีเลย ฉันควรจะหาทางไปอ่ะ What do you do ฉันควรจะทำไงดีเนี่ย ฉันควรจะไป support เหรอ อืมทางห้องควรจะไปสำรวจ อ่าฉัน อะไรวะ เดี๋ยวนะผมอยากรู้มากเลยทำไมแกรี่ถึงไม่ชอบ ห้องนั้นนะ อึบ อึ้มเลย ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกนั้นเขาถึงได้มองว่าน่ารักกันจังนะ อืม อืมอ้าวมีรูด้วย ทำไมฉันถึงไม่สังเกตเลยนะอืมอืม โอ้ save แบบ This is not exit This is not season อะไรเนี่ย This this สักอย่างนะ เดี๋ยวนะ เอ อะไรนี่ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ้อ หนึ่งสองสามสี่สี่ อันนี้สี่นะ ดึง คิดว่าน่านี่ไง ว่านี่น่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับอันนี้นั่นไงว่าแล้ว <coughs> เจ็บคออ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หลอกด้วย เออเข้าไม่ได้ฮะฉะนั้น ตรงนี้น่าเป็นปริศนานะผมว่าน่าจะไปหาอีฟก่อนนั่นเอง save ของแมรี่นะเอ้ย อ๋อตกใจหมด อีฟ ลูกไอแคนอะไรจะข้ามไปเหรอ ไปกันเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงน่ารัก พักหนึ่งแม่งแกล้ง ตกไปเฉย น่ารักอ่ะเสียงตุ้ยตุ้ย เฮ้ยอย่านะ อีฟ เอออย่าเปิดกล่องนั่นเลยดีกว่านี่ไง เดี๋ยวเข้าไปเล่นฝั่งแกรี่นะ ฟิล อืม เฮ้ยอีฟ ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม แกรี่เป็นพ่อเหรอเออก็ก็เป็นเขาเป็นเออเขาเป็นคนแปลกหน้าน่ะ อ๋อถ้างั้นเธอพวกเธอก็มาเจอกันที่นี่งั้นสินะฉันเห็น แม่ของเธอเป็นคนยังไงงั้นเหรอ ก็ ก็ ก็ก็ก็ดีนะก็ดีใช่ก็ดีนะ ก็เป็นคนดีนะนะ <laughs> เออ อะไรเนี่ย เฮ้ยอีฟ ถ้า เราออกไปจากที่นี่ได้สองคน เธอจะออกไปจากใครเหรอ เธอจะออกถ้าออกไปจากที่นี่สองคน ออก จะออกไปกับใคร กับแกรี่ แมรี่ คนเดียว ผมชอบแกรี่อะ <laughs> แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ชอบแมรี่นะ แต่ผมเดาผม จำได้อยู่ว่าแมรี่เป็นตัวโกงอะหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะไม่รู้ดีลืมอะ แต่ ผมเชื่อมั่นในตัวแกรี่ฮะ แกรี่ลอยนะ <laughs> เอ้ยผมเชื่อมั่นในตัวแกรี่อะหรือจะเลือกแมรี่ดีถ้าเลือก แมรี่ก็จะทิ้งแกรี่ไว้อยู่ตรงนั้นหรอ ไม่เอาอะสงสารแกรี่จะตายไปแกรี่อุตส่าห์ช่วย ช่วยอืมช่วยเรามาตลอดนะนี่แม่งปอดแหก ไปกับแกรี่อะดีสุดละฮะ ไม่อยากไปตัวคนเดียว แม่งกลัวเหงาเลย โอเคแมรี่ก็อึ้งไปเลยฮะจุดๆไป นี่เธอ อยากไปกับแกรี่งั้นเหรอ อยากออกไปกับเขางั้นเหรอ เธอก็เธอก็รู้นี่พวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้สัญญา เอ้ยแมรี่มึงอย่าโมโหกูเลย กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ กูก็แค่แบบ อยากออกไปกับแกรี่อะนะ save รัวๆฮะ Fisherman Nobody อะไรวะ ไม่เห็นจะมีเลย Fisherman หอยเม่นเลยเนี่ย เติมอ๋อจะเติมหาเม่นอะไรเนี่ย ก็ตีมีแล้วไม่ใช่เหรอ รูปอะไรเหรอ รูปอะไร อันนี้สามป่ะ ใช่จริงด้วย ก็ใช้ประสบการณ์เดามานะ ผู้หญิงตาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอกับครอบครัวได้ไปที่แกลเลอรี่ แต่แล้วเธอก็หลงทาง เธอพยายามเดินทั่วแกลเลอรี่ แต่ก็ไม่พบพ่อแม่และทางออก เธอทั้งกลัว อยู่คนเดียวหิว แล้วเธอก็ อะไรวะ แม่ง เหมือนเธอแม่ง หลงทางในแกลเลอรี่นะฮะ แม่งกูก็งงไปหมดแล้ว โอ้ หกสองหนึ่งศูนย์ The Lady in Red was a Mary pen time anyone when come Again Katarina with an woman she is living The Fit หกสองสามห้า โจ๊กเกอร์เหรอ ไม่รู้ดิ หกสองสองสาม แล้วคืออะไรอ่ะ หรือว่าต้องไปทางแกรี่ฮะ โอ้ what โห ห้องนี้มันช่างไร้สีสัน แต่กุญแจอยู่นู่นนะฮะ แล้วครับ เดาได้เลยว่าต้องเป็นห้องนั้นอย่างแน่นอน ทุบแม่ง Take off อ้าว อะไรนี่ ได้คีย์อะไรมาเนี่ย แค่นี้ก็ เนี่ยไม่กล้า Lady without her umbrella เมื่อกี้ได้กุญแจอะไรมา กุญแจต้นไม้ เออ มีผ้าเช็ดหน้า มีดอกไม้สีแดง มีแคนดี้ มีทรีคลี มีดอก มีกุญแจสี ต้นไม้เหรอ นี่ไง มาทางแกรี่อ่ะ โอเค อือหือ ใครเอาใครมาส่งเฟซ เอาเฮ้ย ให้ว่าไง แกรี่ นายยังไม่อยากจะคุยกับฉันบ้างเลยเหรอ หืม คุยหาอะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ ทำไมถึงไม่ยอมพูดกับฉันล่ะ ก็กูไม่อยากพูดอะ ทำไมล่ะ ฉันมัน ฉันเป็นอะไรวะ อะไรสักอย่างจังแม่ง เฮ้ เรามาเล่น มาเล่นกันฉันเถอะ ฉันรู้ว่ามันจะต้องสนุกแน่ๆเลย อืม สนุกห้อง อะไรวะ ฉันจะพาไปรู้จักเพื่อนๆนะ เออ เพื่อนไม่ต้อง กูไม่ต้องการ อะไรวะ อะไรฟีเวอร์ ฟีเวอร์ ช่างแม่งเลย นี่มันตามฉันมาตลอดเลยเนี่ย เฮ้อ เตะ หรือว่าย้าย เตะหรือย้าย ก็ต้องย้ายดีครับ อืม หืม อ่ะ Take me คุยกับฉันสิ โอ้ no อ้าว นี่มันห้องอะไรนี่ ฮะ เซฟแป๊บ วิแกรี่มีดอก นี่ไง อ่ะ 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 ไม่ได้ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย นี่มัน ห้อง อะไรวะ คัลเลอร์ อะไรวะ เซเว่นบอล ลูกบอลสีเจ็ดลูกกันเหรอ หืม อะไร ห้อง อะไรวะเนี่ย เหมือนจะให้เราหาลูกบอลนะ ไอ้ดราก้อนบอลเจ็ดลูกนะ ทิทรีน อูวิเวน โอ้ย ขยี้จมูกแบบ เฮ้ย นี่ไง ฮะ before ไม่แค่เอสเอเพน ได้สีโล่มาแล้ว นั่นไง ได้มาแล้วหนึ่งสีเย่เอาไม่อะ เอาเวฮอวี นี่ได้มาแล้วหนึ่งห้าหนึ่งสี ดีใจจุง ล็อกโอ้ สี่ห้าหก อะไรแกรี่มันเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ยนะ อุ้ยโอ้ ตอบผิดก็โดน ไอ้นี่ไงเห็นนะ ว้าวโอ้ยกูโดนมาสองรอบแล้ว รู้แล้วฮะอันนี้ เวอรี่นี่ไงลูก เห็นนะ รูปนั้นรู้สึกเหมือนว่าจะอยู่รูป ทางนี้ใช่ไหม มันถามมันถามว่าปีเท่าไหร่อ่ะ เห็นนะ นี่ไงหกสองสองสาม หกสองสองสาม แกรี่รอแป๊บ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มาเชื่อมกันนี่ใช่ไหม หกสองสองสามแป๊บนึงนะฮะ หกสองสองสามหกสองสองสามหกสองสองสาม หก หกสองหก สองสองสาม นี่ได้แล้ว ได้แล้วบอล เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ ชิต อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห อุ้ยเก็บดิ เฮ้ยโหเกือบไม่ถึง เกือบไม่ถึงนะเซฟแป๊บ เซฟแป๊บ หาอะไรเนี่ย How about you doing นะเฮ้นายทำอะไรอยู่อะ นายไม่ควรทำอย่างนั้น มาเล่นกับฉันดีกว่าไม่อะ เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นลมนะ เก็บ เก็บดิ ทิก ดูอัมเบล่า เชื่อแมนเนี่ยนะ โอ้ก็ได้เครียด หัวเติมได้ตลอดนะ นี่สาเหตุที่มันทำไมมันให้เติมนะ นี่ก็ล็อกอยู่ได้สะอาดนี่ ทำไมมันไม่มาสักทีวะ เห็นนะ ต้องทำยังไงต่อวะ ผมรู้สึกอึนอึนตูดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ทำไงต่อแกรี่บอกกูที ห้องนี้เข้าไม่ได้ล็อกอยู่ฮะ ได้มาแล้วสามสีครับ เย่ อืม ทำไงต่ออ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ทำไงต่อ บอกกูที นี่มันก็ล็อกอ่ะ ถึงบอกว่า อุ้ย โอ้โห ไม่ถึงครับ ณ จุดนี้ผมก็ เอ้า แล้วมันจะทำไงต่อวะ กี่สีแล้ว ทำไงต่อเนาะ แกรี่บอกกูที <laughs> โอเค ทำไงต่ออ่ะ อ๋อ นี่ไง เป็นเหมือนกุญแจ เสียงกุญแจนะฮะ เดี๋ยวเซฟทาง แมรี่กับอีฟก่อนแล้วกัน อืม ห้องนี้เปิดได้อยู่แล้วอ่ะ หรือว่า เป็นห้องต้นไม้ของแกรี่ฮะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง อืม ตากระตุก อืม ทัวเรอร์เหรอ อ๋อ พวกแมรี่กับ อีฟมันจะโอเคนะ อืม โอเค ไม่โอเคก็ไม่รู้แล้วล่ะ ฮะ เอ้า เอ้า เจอเฉย ครับ สีเขียวด้วยนะ แล้วฝั่งนี้อ่ะ น่าเห็นอยู่อ่ะ อืม เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ นี่ไง รู้สึกเหมือนว่า Fisherman นี่อะไร Umbrella ลองดูฮะ ฮะ I went into the picture มันเข้าไปในรูปแล้ว มันจะไปไหนกันแน่นะ เฮ้ย หรือว่า อ๋อ นี่ไง ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิง ผู้หญิง นี่ไง นี่ไง ฟีเมลนะ มันดูนี่สิอีฟ เล่มล่ม เล่มห้อง ได้มาแล้ว บันทึก ต้องบันทึกแยกนะ เผื่อตายแล้วแม่งสวยหา นี่ไง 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 Give you umbrella นี่ไง โอ้ยฝนตกฮะ ฮะ เดี๋ยวจะเรียกว่าอะไรนี่อีกจะรู้ห้องนี้กลายแบบมีฝนตกเฉยเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ มันมีควันใช่ป่ะห้องแกรี่อะห้องนั้น แล้วเมื่อกี้มีรู เฮ้ย เติม โอ้โห ดึง อือหือ เกือบไม่รอดนะจุดๆนี้ อ่า แก๊สมันไปหมดแล้วนะ เติมดอกไม้สักทีสองที ดึงแล้วไปไหนต่อ อุ้ย หึ อ้าว ได้เหมือนได้ยินเสียงหนังสือเลื่อนนะ ผมเดาไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไปดู Facebook มา ยังมีหน้าไปเล่น Facebook อีก ไปดูเวลามาด้วยแล้วว่าแค่ได้กี่นาทีละ เดี๋ยว น่าหลังจากได้ลูกบอลนี้แล้วน่าจะ คัดก่อนนะ ได้บอลพริ้งสีชมพูนั่นเองเย่งั้นก็สำรวจชั้น เป็นรูปเหรอ Speaks อะไรเนี่ย อืม ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ อืม The Hunger Man เออ สุดท้าย M แมรี่ นั่นไง ว่าแล้วว่าแมรี่ต้องโกง เป็นภาพวาดสุดท้ายของชีวิตของแคทเธอรีนา เป็นภาพวาดนั่นเองนะแมรี่ What is amazing นี่ไง ชัวร์ป้าบเก็ตเลย The of Family Penny นะนี่มันอะไรกันเนี่ย แมรี่ หูกระดิกอืม เธอ เธอเป็น รูปภาพเหรอ และเธอก็อยู่กับลิฟต์ในตอนนี้ ไม่ดีแล้วล่ะ หืม เสียงอะไรฮะเมื่อกี้ นะ อ้าว ที่นั่นหายไปไหนแล้ว เซฟแป๊บ อือหือ อยู่ไม่ได้ อ้าว หวัดดีพวก หึ อ้าว แมรี่ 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 ฉัน แมรี่ ฮ่าฮ่าโอ้อ้าวอ้าวกาม ฉันคือแมรี่ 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 บ้าไปแล้ว อ้าว แมรี่ อ้าว บอกว่าวิ่งหนี เอาแมรี่ อ้าว อ้าว แมรี่ แมรี่ กู save แป๊บ แมรี่ มึง มึงอย่าทำร้ายอะไรกู แมรี่ กูขอโทษ อย่างจริงจังเลย เฮ้ย กูเลยเครียดจริงๆ ไข่สองสีฮะ อีกสีหนึ่งมันอยู่ไหนอะ อืม เอ้ย อีฟ Where are you doing? Let's go team. แล้วมึงจะมาเดินตามหลังกูทำไมเนี่ย มึงไม่สิงกูแล้วหรอ อ้าว นะฮะ ก็ผมขอเวลา ตอนนี้ คนลุกไปหมดแล้วยังไงก็สำหรับวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะสำหรับแกรี่นะ ยังไงก็คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ บ๊ายบาย อีอีบาน เย้